สวัสดีชาวสก้าทุกคนด้วยนะ ก็อยู่ผมอีกแล้วนะครับ เอกนะ วันนี้พบกับการรีวิวเจ้าตัว Valor Pass ใหม่นะ นี่สำหรับผู้ไม่เคยเติมเลยก็จะซื้อล่วงหน้าก็จะได้ราคาพิเศษด้วยนะ แต่สำหรับคนที่เติม ประจำก็ไม่ลดนะครับ ลดอยู่ลดอยู่แต่ลดน้อยนะ นี่มันก็จะจากราคาเท่ากันกับซีซั่นที่แล้วที่เราเสียไปนะ ก็เปิดเลย ห้าร้อยสี่สิบเก้า คูปอง เจ้าตัว skin ที่เราจะรีวิวก็คือเจ้าตัวของ Thorne นะครับ อืม ส่วนแพ็คนี้ก็จะมีของแต่งมากมายนะ มีบัตรเช่าเวเรส แล้วก็ชิ้นส่วนของ Thorne นะครับ แล้วเจ้าตัวของสกัดนะ เดี๋ยววันนี้เราจะรีวิวเจ้าตัวของ Thorne ก่อนเราเต็มหรือเปล่า ไม่เต็มนะ เปิดมาเลย ก็จะมีเจ้าตัวของสกัดด้วยนะที่เราจะได้นะครับ
Different target, different tricks.
แล้วก็ชิ้นส่วนของ Thorne
I've got something for everybody.
แล้วก็บัตรเช่าเวเลสนะ ที่เราพูดไปเมื่อกี้นะ
It's not the size of the gun, but the skill of the shooter.
เดี๋ยว ไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่า เลโกดุส
การกลับมาของข้า
ก็กลับเข้าสู่กันในเกมกันเลยดีกว่านะครับ นี่ไม่ใช่ take แรก แต่นี่คือ take สองไงล่ะ ตามสไตล์ช่องเรานะ
ปราบศัตรูให้สิ้น
กดอิโมจิโมโหไหม
Sometimes silence is golden.
So why do you never shut up?
รวมตัว
Behind every big change,
สวยเพื่อน
the Shadow Hand is usually there.
First blood.
All right.
An enemy has been defeated.
สวย
So far, exactly as I predicted.
Here we go again.
ถอย
Come get some.
An enemy has been
สวย
All right.
defeated.
Guess what I got for you? You listen to me!
An enemy has been defeated.
รวมตัว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Dragon and Slayer have appeared.
An ally has been defeated.
Keep it clean or it's time to take out the trash.
Ultimate.
ถอยก่อน
Double kill.
Slayer has been defeated.
Oh,
โหดเกิน
this power. So familiar.
Yeah, it's me.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Behind every big change, one bullet, two blasts!
An enemy has been defeated.
สวย เออผมก็ลืมพูดไปเลย ตึงเฉยเลย แต่ตอนนี้ก็ชิวๆนะครับ
All right!
ดูทรงแล้วก็น่าจะเล่นได้อยู่ ไม่มีมาเลย เบาเบาเลย
Aim high,
Ultimate.
plan for the worst.
So give me your worst. Let's go.
เอนโซมานะครับ
An enemy has been defeated.
Dragon has been defeated.
So familiar.
Yeah, it's me.
ไม่เห็นเอนโซก็ไม่ต้องเข้าก็ได้นะ ตามสไตล์นะ นานๆทีผมเล่นนะครับ เจ้าตัวของทอนนะ เพราะว่า พูดยาก
Aim high and plan for the worst.
So give me your worst. Let's go.
ด้วยความที่ว่าตัวมันฟาร์มช้าเลยนะ
All right!
สกิล ultimate พร้อมแล้ว
ยังไม่ ยังไม่คิวบ้างเออ
Come.
One bullet, two blasts!
Onslaught.
สวย เพื่อนคิวรัวๆเลยครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ค่อนข้างดี นะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
Bloodbath.
So far, exactly as I predicted.
Here we go again. Go.
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
Guess what I got for you? Sometimes silence is
ป้อม
ท่าน
golden.
เลนกลางของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
แพนด้าเขาน่าจะมานะครับ เมื่อกี้ผมเห็น เออแต่เขาลงไปแล้วนี่ ไม่มาหรอก ล่างเยอะมากเลย
Keep it clean or it's time to take out the trash.
กลับไปกันบ้าน
เอฟเฟกต์ค่อนข้างสวยนะ ส่วนตัว
All right!
โจมตี
Your team has destroyed a tower.
That
รวมตัว
Give me
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ค่อนข้างแรงครับ ถ้าสไลด์ยิงนะ มีเม็ดฟ้าด้วย ใส่เม็ดหนึ่งนะ
สุดยอด
This power, so familiar.
Yeah, it's me.
All right!
เมื่อกี้จะเป็นบั๊กยิงเบิ้ลนะครับ ตัวมันทำบั๊กด้วยนะ เผื่อใครไม่รู้
You listen to me!
An ally has been defeated. Shut down.
ป้อมเลนกลางของเรา
You have defeated an enemy.
ถูกโจมตี
โอ้ย ต่างคนต่างดิ้นรน
ถอยก่อน
ช็อตเมื่อกี้ สนุกนะช็อตเมื่อกี้ ช็อต trade กับแพนด้า
Sometimes silence is golden.
มันมัน
So why do you never shut up?
แชมเปี้ยน shut up ปืน ปืนกับเจ้าของปืนก็เถียงกัน
All right!
สวย
ดีมาก
This power, so familiar.
Yeah, it's me.
Come get some.
ผมตายนะครับ
You have been defeated. An enemy has been defeated.
เอนโซ ห่วงวืดนะ โอ้โห ทีเดียว
Ultimate.
สวย
รวมตัวเตรียมบวก
ฟอเรน เล่นค่อนข้างดีนะ
Your team has destroyed a tower.
ฝั่งเรา นะ ข้างดีเลย ชิวๆครับ ตานี้รีวิวสกิน
Adapt and overcome.
and overcome คำที่แปลว่า come on นะ หยอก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  ใช่หรือเปล่าไม่รู้ แต่มั่วนะ
All right!
Shut down.
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
One bullet, two blasts!
ถอย
So far, exactly as I predicted.
ป้อมเลน Dark ของ เราถูกโจมตี
Here we go again.
You listen to me!
Your tower has been destroyed.
มีต้นไม้ของพ่ออยู่นะครับ อย่าไปหย่อง
Sometimes silence is golden.
เฮ้ยมันตี
So why do you never shut up?
You have defeated an enemy.
สวย
Onslaught.
เราฮิวไม่ขึ้นเพราะโดนตัดเลือดออกมาแกนกล้าครับ passive skill ติดตัวของเขานะ เวทมนต์บูดู
So far, exactly as I predicted.
สามสีก็สวยไปอีกแบบนะ
Go again.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
That was good.
สไลด์ยิง ทำบั๊กเลยน้อง
Aim high and plan for the worst.
Holy Dragon has been defeated.
Power. So familiar.
Yeah, it's me.
Bloodbath. Your team has destroyed a tower.
ห้าวห้าว
ป้อมเลนมังกรของเรา
ห้าวเหลือเกิน
ถูกโจมตี
Destroyed a tower.
ห้าวเหลือเกินห้าวเหลือเกิน
You have been defeated.
เอาสุดเหลือเกินพ่อ หนุ่ม
You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
นิด
ฉันขอบัฟนะขอบคุณ
แค่ก้าวเดียว เดี๋ยวเซียนเราเล่นดีนะเล่นดีทุกคนเลยนะตอนเนี้ย มีแค่ผมเนี่ยโยน <laughs> เอาไม่ใช่อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น Morning Star นะ late game เงินเหลือนะ เงินไม่เหลือก็อย่าเพิ่งเปลี่ยน
I'm not going down the same way twice.
สวย
Dominating.
You listen to me! Huh. All right!
เราเล่นสามสีเพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็บั๊กด้วย
ดูเกล็ดหิมะนี่
ค่อนข้างแรงนะตอนนี้
All right!
Your team has destroyed a tower.
การตาความงาม
ตีบ้านเลย
Your team has destroyed a tower.
อาฟิกโดดไหมล่ะอาฟิกโดดก็โดนนะบอกก่อนนะเอาจริงนะ
Keep it clean or it's time to take out the trash.
Sure.
ความหนาวจะปกคลุม
Legendary!
ดูเกล็ดหิมะนี่สิ
An enemy has been defeated.
ห้าวเกินแพนด้าคุง
You listen to me!
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Ultimate.
จบเลยไหม
เกล็ดหิมะตระการตา
เกิน
ถอย ระวัง Dark Slayer ให้ที ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ
Silence is golden.
So why do
รวมตัว
รวม
พายุน้ำแข็งและหิมะ
Dark Slayer has been defeated.
Is power.
So familiar.
skill ultimate เรียก
Yeah, it's me.
Dark Slayer ออกมาแล้ว
Tasty. Come get some.
ความหนาวจะปกคลุม
Damn.
ดูเกล็ดหิมะนี่สิ
Onslaught. An ally has been defeated.
โอ้โห ลึกเกิน
Down. You have been defeated.
สวยเฟอร์เรน
Legendary.
สวยไฮยา
Shut down.
สโลว์ดาวสวยมุกนี้ผ่าน
I'm not going down the same way twice.
มีเสียงกดตึงตึงตึงด้วยนะเผื่อใครไม่รู้ ยิงไม่ถึงแคนเซิล
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ต้องการกำลังเสริม
Behind every big change, the Shadow Hand is usually there.
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
You have defeated an enemy.
Slayer has appeared.
อะไรนะ
Double kill.
The math adds up, and they're coming up short.
Triple kill.
ช็อตโชว์ครับ ช็อตโชว์
Enemy has been defeated.
ต้องโชว์หน่อยนะ
Nice assist. Nice assisting.
You listen to me!
ตีบ้านเลย ก็จบเกมไปเป็นอันที่สวยงามนะสำหรับตานี้นะ ทุกคนเล่นค่อนข้างดีนะตาเนี้ย ฝั่งตรงข้ามก็ดีเหมือนกันแพนด้าเขาสกายฟอร์สวยมาก ก็เป็นสกิน Valor Pass ไทยนะ ลำดับที่ สามสิบเก้า นะ Bubble Summer ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิวคลิปนะ เอ็ม วี พี ได้แก่ ผมนั่นเองนะครับ นานทีได้นะ มาแล้ว เอ็ม วี พี
Three wishes, one shot. Not bad if I say so myself.
เล่นดีทุกคนเลยครับ
Three wishes, one shot. Not bad if I say so myself.
ก็เป็นไงบ้างสำหรับสกินใหม่เจ้าตัวของ Thorne นะครับ Bubble Summer นะ เป็น Limited ระดับสีส้มนะครับ เออเออเออ ลืมอย่างหนึ่ง คือชิ้นส่วนสกินเนี่ยสามารถใส่ได้นะ จะมีชิ้นส่วนนี้อยู่สำหรับคนที่ pre-register นะครับ ก็คือซื้อล่วงหน้านะ ก็จะประมาณเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยอืม ก็ค่อนข้าง สวยนะ
Different target, different tricks. I've got something for everybody.
ก็ชอบกดไลค์ด้วยชอบกดแชร์กด Subscribe จะเป็นกำลังใจกดนำคลิปนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปใดปัจจุบันก็ฝากติดตามไว้นะครับ วันนี้ฝากไว้แค่ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปก็จะเป็นสกินเวเลสนะ บัตรเช่า เจ็ด วัน แล้วก็คลิปต่อไปก็น่าจะเป็นสกัดละ ตามสัญญาที่ว่าจะทำสามคลิปนะ ก็แล้วเจอกัน จากไปด้วยรูป artwork ของ Thorne นะ ที่ผมไม่ใส่ เอฟ เอ ชิ้นส่วนสกินก็เพราะว่าผมชอบสีม่วงนะ ผมไม่ใช่เกย์ ผมเป็น นั่นแหละ ผมไม่ใช่เกย์ ผมชอบผู้หญิงมาก แล้วเจอกัน